จริงๆแล้วทุกอย่าง ทำสื่อต้องเป็นทีม ทำงานทุกอย่างมันต้องมี ผู้ให้ความร่วมมือ คือมันต้องมีกรอบมีกติกา ต้องมีคนคอยดูแล มีคนคอยให้สวัสดิการแล้วก็มีคนคอยให้ความช่วยเหลือเมื่อมันมีปัญหาขึ้นมา คือ สำนักพิมพ์ กับนักเขียน นักวิชาการผู้รับผิดชอบ ให้ความต้องการของการพัฒนาศักยภาพในการอ่านในการเรียนรู้ คือต้องมาคุยกันว่าหนึ่งเราวางกรอบตัวนี้ว่า หนังสือประเภทนี้ควรจะเป็นไปในลักษณะนี้ ควรเป็นไปลักษณะนี้ คือเราไม่ได้ทำแบบทุกวันนี้ ต่างคนต่างทำงานน่ะมันมีสองอย่าง เอาเงินและเอากล่อง เอาเงินน่ะม้วนเดียวจบเท่าคุณไง แพงก็แพงด้วย ถ้าเกิดมีปัญหามาปั๊บคุณก็ม้วนเสือไปจะไวกับเพื่อน ถ้าคุณเอากล่องคุณมีความเชื่อถือมีความนิยมได้รับความตอบรับอย่างดีแล้ว นั่นแล้วเงินมาหาคุณเอง อย่างนั้นผมว่าจะทำอะไรแล้วแต่ต้องคำนึงนึกถึงเรื่องคุณภาพ ความต้องการของตลาด ไม่ใช่ตลาดนิยมเรื่องผีคุณไปเขียนเรื่องไซไฟเนี่ย มันไม่ใช่แล้วเขานิยมไซไฟคุณเขียนเรื่องผีมันไม่ใช่ มันต้องมีการสอดคล้อง กับความต้องการของท้องตลาด ถ้ากระแสมันไปไงถ้าเราฝืนกระแสมันไปไม่รอดอนาคต ให้เก่งฉกาจแค่ไหนก็ไปไม่ได้ ผมขอชวนคือว่ามันต้องให้ความร่วมมือ คือทำอะไรก็พยายามอย่าเห็นแก่ตัวกันนะไม่ใช่ได้เห็นแก่ส่วนรวม